ยินดีด้วยนะครับ กับตำแหน่งเดือนมหาลัย
ใครให้ดอกไม้มาเหรอ
อืมรุ่นพี่สักคนนี่แหละ เราก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน
ชอบพอดี
แหมป๊อกล่ะ คนให้ดอกไม้เยอะเลยนะ มีคนมาขอถ่ายรูปเต็มไปหมด ยิ้มไม่หุบเลยนะ
แล้วตองล่ะจะให้อะไรป๊อกในฐานะที่ป๊อกได้เป็นเดือนมหาลัย
ก็ลองขอมาก่อนดู จะดูว่าจะให้ได้ไหม
รักป๊อกแล้วอะดี
ถามทำไม สำคัญด้วยเหรอ
ก็ตองบอกว่าจะเก็บจูบแรกไว้คนที่รักไงป๊อกเป็นคนนั้นของตองแล้วใช่ไหมถ้าใช่ก็จูบป๊อกดิ